ชนีนั่งบ๊ายบาย นู่นนู่นนู่นอยู่นู่นเต็มลูก
ประมาณ
นู่นไงไดโนเสาร์หลบอยู่ข้างในป่า
บายบาย
โอเคบ๊ายบายบายเคเลย
เล็ด
เนี่ยมาให้แล้ว
เฮ้ยโอ้โห ว้าวฟลามิงโก้
กินอะไรวะ มาลายกินใหญ่เลย เพชร เพชร
ฮึบโอ้โห ขึ้นได้แล้ว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนสัตว์เขาเขียวนะคะ วันนี้เราจะพาน้องมาดูสัตว์กันค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่นกฟลามิงโก้นะคะ อยู่ตรงไหนนกฟลามิงโก้ นี่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูสัตว์อย่างอื่นนะคะ ข้างในค่ะ เดี๋ยวไปกันเลยนะคะ เย้
ส่วนประการเราสามารถอยู่ในภูเขาทองแล้วก็โบกขึ้นได้นะครับ
เหมาเหมาเหมาน้องเพชรบอกกับน้องเพชรเหมานะคะ
ขวามือนะจะมีปีกเกาะตรงกลางจะเป็นเกาะชะนีนะชะนีไม่สามารถลงน้ำได้นะเพราะเป็นกฎเขาอุ้มน้ำเป็นฝั่งนี้
อู้ตัวอะไรอ่ะ นี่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 หู
ดูดิมีสีขาว
ชนีนั่งไปบ๊ายบาย
มีสีบ๊ายบาย
นั่งบนเชือกบ๊ายบาย
เพนกวินโชว์พอดีเลย
ไป นกเพนกวินโชว์ไปดูเพนกวินกันก่อนนะ
โอ้ยมีนกอยู่ข้างบนด้วยนั่นน่ะ
มีอะไรนะหูยมีนกอยู่ข้างบนด้วยป้าป้ามีนกอยู่ข้างบนด้วย
ดูดิ มีนกอยู่บนด้วยแหละ
ฟลามิงโก้อยู่ข้างบน
ข้างหน้าก็มี
ครับส่วนเสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์วันละเพิ่ม
ปลาดารา
โอ้โหดูเดินเนี่ยเดินเหมือนเพชรเลยอ่ะ
โอ้โหมาแล้วมาแล้ว
เดินยังไงเดินยกเยกเยอะเลย ว้าว
มาแล
มาแล้วเดิน้มาเลย
ว
แล้วนะครับเป็นผู้นะครับ
มาแล้ว
แรกเลย
เดินมาแล้ว
ที่ ในน้ำเขาก็ว่ายน้ำคล่องแคล่วว่องไวเขาดูตัวครับเขาค่อยๆเดิน
อยู่อเมริกาใต้เหรอเนี่ย
เพนกวินจะไปว่าย
โอ้โห
ในที่เดิน
หล่อๆกันทั้งนั้นเลย
นู่นมันอยู่ข้างหน้าเต็มแล้วนู่น
สามารถอาศัยได้อยู่ในที่
หล่อๆสวยๆนะ
อยู่ในเขตอบอุ่นนะครับและช่วงประมาณ 18 ถึง 3จากที่หน้าฝนครับ
นู่นนู่นนู่นอยู่นู่นเต็มแล้ว ว้าว นู่นกินปลาใหญ่เลย
ตัววัวจะผลัดขนหนึ่งครั้งก็จะกลายเป็นโตเต็มวัยส่วนตัวเต็มวัยครับก็1 ปีก็จะผลัดขนเหมือนกันนะครับ
ดูสิเนี่ยดูสิเนี่ย
สำหรับ ปีกเขาครับทุกตัวครับมีอะไรติดอยู่ก็คล้ายว่าบัตรประชาชนสังเกตครับว่าเป็นที่ลง
กินปลาใหญ่เลยอ่ะ
เพชรดูแย่งกันกินใหญ่เลย
จะงอยปลายที่แหลมแหลมคมเพราะก็ดูเลยเวลากินอาหารครับเพื่อจิบแล้วก็กินครับเพื่อกินปลาเป็นตัวเลยฟองเขาจะผู้จะเป็นผู้ฟักไข่ใช้เวลาฟักไข่ประมาณ
โอ้โห ปลาอะไรอ่ะปลาทูหรือเปล่า อืม
39 ถึง 40 วัน
ตัวผู้ฟักไข่
ครับนี่ก็
โอ้โห กินกันเพลินเลยอ่ะ
เพชร
เอาลงแล้วลงน้ำแล้ว
อันนี้ยืนนี่ยืนอยู่กับป๊าป๊ายืนกับป๊าป๊าข้างหน้านี่
ลงน้ำแล้ว ขึ้นลงน้ำแล้ว ฮะ ลงโอ้ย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 ดูลงนี่ขึ้นเลยน้ำอ่ะ
ว่ายน้ำแล้ว
โอ้ย โอ้ยน้ำอยู่นะ โอ้โห โอ้โห ดูหมอม้าสิ
เอามาหลอน
หมอม้าเป็นญี่ปุ่นเนี่ย ดูสิดูสิ
ตอนนี้ก็ถึงสภาพนะครับขณะ ตอนที่เราเฝ้าเรียนนะครับ
ว่ายน้ำใหญ่เลย
โชว์ตัวให้เฉยนะครับเดี๋ยวดูถ้า
กินอาหารกินอา หาร
สำหรับท่านที่เช่ารถกอล์ฟนะครับ ก็อย่าลืมครับขณะจอดรถกรุณาหิ้วขนมกระเป๋าต่างๆลงจากรถ
ดูไอ้ตัวนี้ดิดูตัวนี้ดิทำอะไรมันเนี่ย
มันคัน
อ๋อคันคัน คันเพชรคันเปล่า ไม่คัน
บ๊ายบาย ไปตรงอื่นเร็ว
ไป เอาน็อตหนีแล้วอะน็อตหนีแล้วอะ
อุ้ยตัวอะไรนั้นอะ
นี่เหรอเก้งเผือกเหรอดูเขาดิโห
บินเหมือนกระต่ายเลย
ฮะ
เหมือนกระต่ายปะ
มันกระต่ายเหรอเก้ง
จับได้ไหม จับเลยเร็ว
มา baby มา baby มาแล้ว baby เดินมา baby เดินมา
ดูใกล้ๆนี่ดูใกล้ๆแบบ
เร็ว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 โอ้โหโอ้โห กระดิกหูใหญ่เลย
แบบนี้ค่ะเพชร
กลัวไหมลูก กลัวไดโนเสาร์ไหม นู่นไงไดโนเสาร์หลบอยู่ข้างในป่า
ป๊าป๊า ไปดูปูกัน
นู่นดูตรงนู้นเห็นไหม เห็นฮิปโปเปล่า ฮิปโป ฮิปโปโปเตมัส
มา
โปเตมัสโปเตมัส
น้ำโปน้ำไม่ใช่โป ไม่ใช่
หนูไม่ใช่แต่ตรงนู้นฮิปโปหลบร่มอยู่นู่นลูกฮิปโปเขาขี้ร้อน
ไม่ใช่บายบาย
เคบ๊ายบายบายเคเลย
หมดแล้ว
อ๋ออันนี้ข้างในมีหนูยักษ์เหรอครับ
นี่หนูยักษ์นี่หนูยักษ์อยู่นี่
หนูตัวเบ้อเร่อเลย
หนูยักษ์คาปิบาร่าแล้วก็ลงนี่ก็มีเก้งมีฮิปโปขวามือนะครับจะมีสล็อตจะนอนอยู่ในนี้นะฮะ แม่มะลิ นะครับ อยู่ในน้ำเลยนะ
อ๋ออยู่ในน้ำตรงใต้สะพานเห็นแต่หัว
ไปเลย
กลัว
ว้าว โห
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเฮ็ดหน่อย
ให้เพชรหน่อย
หาแล้วแลกกินหญ้าไปแล้ว
โอ้กินกันใหญ่เลย กินใหญ่เลยมาแล้ว
นี่ออกมาให้แล้ว
เฮ้ยโอ้โห โอ้โหเคี้ยวใหญ่เลยอะ
อร่อยไหม
อร่อยเลยอะ
ว้าว เอาไหม เอาอีกไหมเอากินเด็กไหม ให้กินเด็กอะเย็นดิ
เป็นไงเนี่ย ค้างเลย
อ่ะให้ถือ ไม่ต้องปล่อยอ่ะ ไม่กลัวไม่กัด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 
เขากินไม่กัดไม่กัด
ไม่กัดไม่กัดบ๊ายบายอิ่มไหม อ้าวเอาเด็กเอามือไปเลยเอามือ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่กินเขากินแต่หญ้ากินหญ้าเขาไม่กินเด็กเขากินเด็กไม่ได้ เขากินผัก กลัวเขาไม่กัด
อร่อยเลยอร่อยเลย
เขาไม่กัด
หมดแล้ว
หมดแล้ว
เฮ้ย
อุ้ย กินหัวเด็กมาเลย
น้อง
ให้ตัวให้มันกิน
อุ้ย จับได้เอง
เนี่ยเห็นไหมพี่เขายังไม่กลัวเลย
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
มัมมัมบอกให้มัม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 
มัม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 
มัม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 เดี๋ยวเขากลัว
โอ้ยนู่นมีอะไรเนี่ยตัวอะไรกระโดด
ว้าวฟลามิงโก
ต้องขึ้นไปดูต้องขึ้นไปบนลานปะ
เจ้านกฟลามิงโก ดูสิเนี่ย
เข้าไปนู่นเหรอ อู้เต็มเลยเต็มต้นไม้เลย
ตัวอะไรเหลืองจังอะ
โอ้ตัวอะไรนะ
ดูสิ
เต็มต้นไม้เลยป๊าป๊า
ตรงนั้นมีอะไร มีอะไรอ่ะ โอ้โหมีกาแฟ
โอ้มีเป็ดด้วยนู่นเป็ดสีเหลือง
อุ้ย นั่นอะไรเพชรไกลๆนู่นอะไร
เป็ดใช่ไหมอ๋อตัวเล็กแล้วตัวเล็ก
อุ้ย อุ้ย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 กระโดดใหญ่กระโดดใหญ่เลย
หาเพชรหน่อยริว
กระโดดใหญ่เลยกระโดดใหญ่เลย อุ้ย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 กระโดดใหญ่เลย ตอนนี้บรรยากาศดีนะครับนี่ถ้ามองไปในน้ำเนี่ยมันจะเห็นดำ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 นะ โอ้โห คือสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยมันใหญ่กว้างมากเลยนะตอนนี้ยังไม่ทั่วเลยอ่ะ
ที่สวนสัตว์เขาเขียว
แอฟริกา
มีม้าลายเพียบเลยนี่ม้าลายม้าลายสวยมาก
เมื่อกี้
ลิงกิน
นี่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเพชรมาไหนคะ จะเพชรไปไหน
น้องพีชมาดูม้าลายม้าลาย
เพชรไปดูม้าลายม้าลายสวยมากม้าลายกินอะไรเอ่ย
นี่กินหญ้าเต็มเลย กินอะไรกินหญ้า
ไม่เอาเช็ด
กินอะไรลูก
กินหญ้า
มาแล้ว
มือแบ่งเพชรไหมกินอะไรวะ
โอ้โหม้าลายกินใหญ่เลยยีราฟเพชรยีราฟเพชร
โอ้กวางเต็มเลย
กวางเต็มเลยอุ้ยลงมายันนี่เลยอ่ะกวางอ่ะ
กวางตาหวานตาสวยเขาสวยมากเลย
ว้าย มันลงมาตรงนี้ขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ย ตัวอะไรคะ
อะไรอยู่คะ
เนี่ยเพชร
ไปยังมี
ดูอะไร
ฮะ กวาง
กวางลูก
เอาขึ้นแล้วขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหมอึ๊บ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 โอ้โห ขึ้นได้แล้ว
เยี่ยมเลย
สุดยอดไปเลย
นี่เพชร
นกกระจอกเทศเดินมาแล้ว
อุ้ย
ว้า
ดูมันเดินเลยบ้า
บายบายโอ้โห ส่งจูบให้นกกระจอกเทศด้วย ไอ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 อุ้ยนกกระจอกเทศทำอะไรอ่ะเห็นนะ สิงโตนั่งตรงนั้นเองเหรอ สิงโต
มัน
ตัวใครตัวมันนะ
โอ้โห
หน้าตาเหมือนงอนใครเลยทำเมินดูดิ
อันนี้
หิวหรือเปล่า
ปุ๊บเห็นไหม เห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่า
สิงโตเมินนะดูดิ
เสือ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 
รอด้วยนะคะแป๊บนึง บ๊ายบาย
เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ต้องอยู่ตัวเดียวเห็นป่ะอีกตัวอยู่ข้างนอก ฮะ
หน้าตาเหมือนทำเมินเลยอ่ะ
เหมือน
อยู่ตัวเดียวเลยอ่ะชวนเพื่อนก็ไปอยู่หน่อยสิ
อังโกอังโก
ช้าง อยู่บนนั้นเอง
จะไปดูอะไร
ช้างช้างช้างครับช้างช้างช้าง โอ้โหช้างช้างช้าง ช้างช้างช้าง งาอย่างยาวเลยอะตรงนั้นน่ะชื่ออะไรเนาะ โอ้โหกินใหญ่เลย
พี่ช้างที่อร่อยไหม นี่พี่เขาเรียกนี่พี่ข้างในนี่พี่ข้างในเขาเรียกแล้วนี่เพชรอร่อยไหม
อร่อยไหมคะ
เอาอย่าพี่เลย
เละเลยจ้า โอ้
เอา
เออ
น้ำไหล
น้ำไหลน้ำไหล
ช้างทำอะไรลูกช้างทำอะไร
น้ำไหล
น้ำไหลเลยช้างทำอะไรครับ ขี้แล้วเพชรขี้ยัง
ขี้แล้ว
ขี้แล้ว
อุ้ยฮ่า
รู้น่ะ
ไหนดูสิมินนี่ใช่ไหม วันนี้นะคะสำหรับทริปเขาเขียวนะคะ ก็มาช่วงนี้อากาศดีมากเลยค่ะ ไม่ร้อนนะคะ แล้วก็ดูสัตว์นะคะ วันนี้ไปดูยีราฟนะคะ ดูช้างนะคะ ดูนกฟลามิงโก้นะคะ ที่นี่สวยมากเลยนะคะ มีแล้วนะมีช้างขี้ด้วยค่ะ
เด็กมาก
<laughs> วันนี้นะคะมาม่าและเนื้อเพชรนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดถูกใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ